มาแล้วมาแล้วครับผม มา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 มือนี่ได้ต้มเนื้อต้มเนื้อโอ้โหต้มเนื้อ ก็ไปซื้อมาจากตลาดแหละครับ นู่นแล้วซื้อมา ชอบกินแบบร้อนๆเราก็ต้องเอามาต้ม ใส่กระทะต้มให้มีความร้อนขึ้นอีกเนาะก่อนกินเนาะนี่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  กลิ่นหอมชวนหิวมากๆเลยต้ม เนื้อเศษเนื้อเปื่อย จวดจวดกับแก้มยิ่งแซ่บกับข้าวยิ่งดีครับแจ่มแจ่มไปเลยมือนี่ครับผม มาร้อนๆเลย พร้อมกินพร้อมสวบปูนเลวสามสิบกีบนี้ กับไส้โอ้โหไส้ ไส้เนื้อ ร้อนๆสวบใส่ปากก่อนเลยคำแรกพูดหลายน้ำลายแตก มา แซ่บนัว จวดจวด กับแก้มชั้นเลิศกับข้าวชั้นดีครับ ต้มเนื้อเศษเปื่อยๆ โอ้ยขมนัวขมนัวอำลำอำลำเลยทั้งเพียทั้งบี จวดจวดเลยรสชาติ แซ่บนัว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  แซ่บนัวแซ่บนัวโอ้โห มาก่อนอื่นเลยมากินน้ำฝน นี่น้ำฝนน้ำใสๆน้ำเจริญอาหาร อ้าว แจ่มๆเลยกับต้มเนื้อ ร้อนๆสามสิบกลีบอืม อืม อืม จัดจ้านนัวนัว อืม อืม เออ